สวัสดีครับผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะฮะวันนี้ก็มาขอบคุณ FC ทุกคนอย่างเป็นทางการนะฮะช่องเราก็ได้เดินทางมาถึง 10,000 sub แล้วนะครับทุกคนนะฮะก็ขอบคุณ FC ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกกำลังใจนะฮะก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการติดตามของเรานะฮะถ้าไม่มีพวกคุณไม่มีท่านผู้ชมแล้วผมก็ไม่มี
อ่า
10,000 sub ในวันนี้นะฮะช่องของเราก็เป็นช่องเล็กๆที่ <laughs> ไม่มีใครสนใจเลยนะฮะ
<laughs>
ก็ทำแบบ
คอนเทนต์มาจากรถเราเอง
คอนเทนต์มาจากรถเราเองประสบการณ์การใช้รถผมเองแหละ
อืม
ก็ไม่คิดว่าจะมีการตอบรับถึงขนาดนี้นะ
ใช่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจรถมิร่าเยอะขนาดนี้นะ
ก็ ใช่ครับผมซึ่งมิร่าเนี่ยเป็นรถอะไรก็ไม่รู้คนก็ส่วนใหญ่ก็เขาก็ไม่ค่อยรู้กันหรอกว่าเป็นรถอะไรเขาเห็นว่ารถอย่างเงี้ยคันนึงก็
อ่า
คันกี่หมื่นครับพี่อย่างเงี้ย <laughs>
<laughs> ไม่อ่า
แต่ผมตั้งแต่ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับรถมิร่าลงมาเนี่ยหลายคนก็ได้รู้ว่ารถมิร่าเนี่ยมันมีหลากหลายราคาเนาะ
อ่า
หลากหลายสภาพ
ถามว่าหลักหมื่นมีไหม
มี
อ่า
ไม่ใช่ไม่มีมันก็มีแต่หลักหมื่นไป
อ่า
จนถึงทุกวันนี้นะกระบะ 200,000 ขั้นต่ำแล้วนะ 200,000 190,000 ก็มีนะ
เมื่อเช้าคือกระบะแปลงไป200,000แล้วงงมาก
ใช่ไป 200,000 ผมก็
กระบะแปลงด้วยนะ
เอ้ยตกใจนะบางทีไม่เกี่ยวกับผมมาทำคลิปนะ
<laughs> อ่า
คนคือราคารถพวกนี้เขาขายกันมานานแล้ว
<laughs> อ่า
นะต้องบอกก่อนนะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าจะมาแพงตอนที่ผมทำคลิปไม่ใช่นะเขาขายกันอย่างนี้
ราคามันอยู่อย่างนี้ตั้งแต่4-5 ปีที่แล้วนะ
ใช่ใช่ครับผมราคาเอาง่ายๆหนูแดงเนี่ยผมซื้อมาแต่ก่อนเนี่ย
อ่า 180,000
180,000นะ
อ่า
3 ปีที่แล้วนะ
<laughs> ที่สามหรือห้า
5เหรอ
ห้าปีแล้ว
โอ้จำไม่ได้ในคนจำได้อยู่ข้างหลังนะ
โอ้
ไอเราขับอย่างเดียวนะครับก็ขอบคุณ
ใช่
FC มากนะฮะที่ติดตามเราก็ไม่รู้จะมีอะไร มาตอบแทน FC ก็มีแต่ใจให้
วันนี้ก็มาบอก
FC นี่แหละเดี๋ยวการทำคลิปผมก็จะเอาคลิปที่เป็นประโยชน์มาลงให้ FC ได้ค้นคว้าศึกษากันนะครับ
อ่า
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือตั้งแต่ผมทำคลิปมานะผมเป็นห่วง FC นะ FC มือใหม่เนี่ยอยากได้รถมิร่าผมเข้าใจความอยากได้นะผมก็เคยเป็นนะเวลาอยากจะได้รถมิร่าสักคันเนี่ยไปดูแบบคือใจมันอยากได้นะไม่ได้สนอะไรแล้วไปเจอถูกใจรถคันนี้ก็เอาเลย
อ่า คันแรกไง
โดยไม่ได้ดูสภาพเขาเลย
ไม่สนใจ
เพราะว่าดูไปก็เท่านั้นแหละดูไม่เป็น
<laughs> เอาง่ายๆเออ
ผมก็เลยมาแนะนำแล้วกันเรียกง่ายคือมาเป็นไกด์ในการเลือกซื้อรถมิร่านะฮะการที่เราจะไปซื้อเนี่ยสำหรับยกตัวอย่างมือใหม่จะไปซื้อรถมิร่าสักคันในราคาที่เอายกตัวอย่างสักราคาสัก 7-8 หมื่นนะคุณจะได้อะไรนะ
อ่า อ่า
หนึ่งเลยคุณไปเนี่ยคุณต้องดูช่วงล่างอันนี้ก็บอกไปพวกคุณก็ไม่รู้อีกอะก็แนะนำให้เอาคนที่มีความรู้ไปด้วยแล้วกัน
อ่า
มีความรู้นิดนึงในเรื่องช่างในเรื่องช่วงล่างตรงเนี้ยก็ต้องมีบ้างนะ ไม่ใช่ไปถึงเขาบอกยังไงดีเราก็เอามาไม่ได้เราต้องรู้นะฮะ
รู้เบื้องต้น
รู้เบื้องต้นสิ่งที่สำคัญเลยคือ เครื่องยนต์แล้วก็พวกระบบแอร์นะ
อ่า
ระบบแอร์ทำงานไหมเย็นไหม นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ ความร้อนเป็นไง
จุดเสี่ยง3จุดหลักใหญ่ๆเลยคือ
ความร้อนนะครับ
อ่า
ช่วงล่าง พวกสีพวกอะไรก็ต้อง
ความร้อนนี่หมายถึงเครื่อง
ใช่เครื่องยนต์ถ้ามีปัญหาเรื่องความร้อนนี่มันซ่อมเยอะนะมันจบเยอะอย่างน้อยต้องมีเป็นหมื่น
อ่า จบแล้วนะ
ถึงจะจบนะมิร่านะ
อ๋อ
แล้วก็ช่วงล่าง ถ้าช่วงล่างเสียทั้งระบบเลยลูกยุงลูกยางลูกมุงลูกหมาก
ให้เตรียมไว้เลย20,000
ให้เตรียมไว้เลยต้องมีนะเหลือๆ
อ่า
20,000มีทอน
เราต้องเตรียมเกินไว้ก่อนไง
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่าเราบอก20,000แล้วคือมันจะต้อง20,000นะ
เนี่ยฮะเป็นการแนะนำเบื้องต้นนะฮะความร้อนนี่สำคัญถ้าไปรถต้องขับดูเลยแดดร้อนๆเนี่ยยิ่งไปขับเลยนะฮะถ้าความร้อนขึ้นนี่คือรถคุณก็ไม่ต้องเอาถ้าเห็นยังขึ้นยังดื้อด้านเอาอยู่ก็เตรียมรับกรรมว่าคุณต้องซ่อมแน่นอน
อ่า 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 <laughs> มีสติในการไปดูรถพกสติไปเยอะๆ
นี่แหละที่ผมเป็นห่วงนะเพราะว่ามันมี FC โทรมารถที่ผมไปรีวิวผมต้องบอกก่อนนะรถที่ผมรีวิวผมแค่ชี้เป้าให้ทุกคนไม่ได้รับประกันว่ารถคันนั้นจะดีหรือเปล่านะฮะเพราะผมไม่สามารถรู้ได้เพราะผมรีวิวแค่ 5-10 นาทีเองผมไม่รู้หรอก
ใช่ ใช่แล้วยิ่งคันที่ไม่ได้ขับด้วยนี่โอ้โห
นะ แต่ที่ผมไปรีวิวให้ผมเพื่อต้องการชี้เป้าว่ารถคันนี้มีขายอยู่ที่ไหน
อ่า
ติดต่อผู้ขายยังไงแค่นั้นเองผมแค่เป็นสื่อกลางให้พวกคุณได้ซื้อหากันนะครับ
ใช่ อย่างที่บอกอะเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียคน
แล้วก็ส่วนได้ส่วนเสียในการรีวิวรถผมไม่มี
อ่า อ่าเจ้าของก็ไม่ได้ให้ตังค์เราไปรีวิวนะเราเติมน้ำมันไปรีวิวให้
นะ ใช่ครับผม
FC เองนะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างที่บอก
แล้วหลังๆมาเดี๋ยวหลังๆมาผมก็เลยไม่ได้ไปรีวิวรถใครแล้วเพราะว่าปัญหามันเกิดไงเพราะรีวิวแล้วรถไม่ดีไง
อืม
รถเขาไม่ดีไง
อืม
เขาก็มาโทษคนรีวิวบ้างอะไรบ้าง บางคลิปผมถึงขั้นปิดไปเลยนะ
อ่า
ปิดคลิปไปแล้วหลายคลิปอยู่เหมือนกันเพราะว่า เป็นห่วง FC เดี๋ยวไปเจอเจ้า รถไม่ดีเราคนขายต้องรับผิดชอบใช่ไหม
อ่า
ไม่ใช่คนรีวิว
<laughs> ใช่งงนะบางทีงงนะ
<laughs> เนี่ยผมจะบอกให้รถที่
อ่า ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงนะเออ
<laughs> เพราะว่าซื้อรถผมรับประกันให้เลยนะ
อืม
นะรถคันนี้
สังเกตพวกที่ซื้อนี่หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วนะ
ใช่เพราะรถที่ผมได้มานะอย่างรถคันนี้ผมได้มาเนี่ย
ทุกวันเนี้ย
ผมไม่ใช่ว่าผมจะขายเลยนะ
อ่า
ผมต้องเอาไปเช็คทุกอย่างเลย
ตอนนี้พบปัญหาใหญ่แล้วแต่เรายังไม่บอกเดี๋ยวเราขอไปแก้ก่อน
ใช่
พบปัญหาใหญ่แล้ว
เราจะทำให้ดีแล้วเราทำดีเสร็จเราลองใช้งานอย่างหนูขาวผมทำวางเครื่องเสร็จทุกอย่างผมลองใช้งานไปยันใต้เลยนะ
อืม อืม
2,000 กิโลเมตรอะวิ่งอะ
ทุกวันนี้ยังมีคนทักมาขอซื้ออยู่
ใช่ทุกวันนี้ก็ไปอยู่กับเจ้าของใหม่ไม่เงียบไปเลยแล้วไม่เคยโทรมาเลย ผมก็ดีใจนะที่เงียบไปแต่ถ้าโทรมาทุกวันนี้ก็
เออ
ไม่ค่อยสบายใจว่า
เอาจริงๆคนซื้อรถเราเงียบทุกคนอะไม่รู้เงียบไปซุ่มทำอะไรกันนะไม่มีคนมาบอกกล่าวเลยนะ
รถมันจะมีปัญหา ใช่ ขายไปทุกคันเงียบทุกคนแล้วไอ้คันหนึ่งที่ลงใต้หนุ่มมิ้นผมว่าผมไม่ถามขอซื้อคืนเขาไม่ขายเลย
อ่า เออเรื่องจริง
<laughs> รถดีขายทำไมเขาบอกเนี่ยนี่เสียงเขาเลยเสียงเขาพูดมาเลย
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเม้นมาได้เลยอันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็ส่วนมากที่โทรมาประสบพบปัญหาคือหนึ่งซื้อรถจากที่อื่น
ใช่
สอง
นะครับ
ซื้อรถจากการไปรีวิวในที่นี้คือคนอยากได้แล้วก็ไปเลยไม่มีความรู้
มัน รถ ใช่รถที่รีวิวอ่ะมันก็มีดีไม่ใช่ว่าไม่ดีทั้งหมดนะ
อ่า
มันก็มีคันที่ดีนะคันที่ดีมันก็อยู่ที่เราแหละเพราะว่ารถมิร่าต้องบอกตรงว่ามิร่าเลือกเจ้าของ นะใครได้คันไหนไปก็แสดงมิร่าเลือกคุณ <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียส
อืม ทุกวันนี้ยังโดนอยู่ไหมพี่ท็อปเองอ่ะ
โดนไม่จำ
เออ
นะฮะแต่ของผมมันโดนน้อยหน่อยเพราะว่าผมจะไปดูรถอ่ะปัญหาความร้อนผมจะไม่มีเลย
อ่า
นะตัดไปได้เลย
อ่า
2แอร์ต้องเย็นที่ผมไปดู3ช่วงล่างนะช่วงล่างก็ค่อนข้างดีแต่ก็ต้องมาเก็บอยู่ดีเพราะอยู่กับเขามานานลูกยางทุกอย่างมันก็เสื่อมสภาพมาอยู่กับเราเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ของเหลวเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างนะครับ
มิร่าถามว่าใช้งานดีไหมมันขึ้นอยู่กับคนเข้าใจรถเนาะ
คนชอบดีกว่า
ชอบแล้วก็เข้าใจคือคุณได้รถมาถ้าคุณถูกชะตากับรถคันนี้แล้วคุณวิ่งเข้าอู่ก่อนเลย
คนชอบดีกว่า ใช่ถ้า
อู่มิร่าแล้วก็เช็คเลย
คนไม่ชอบ แต่ชอบในที่นี้เราชอบคนเดียวไม่ได้ไงมิร่าเนี่ยคือเมียต้องชอบลูกต้องชอบ
อ่า สำคัญเลยไอ้มนุษย์เมียเนี่ย
คนในครอบครัวต้องชอบ
คนมาดูรถส่วนใหญ่สำคัญเลยไอ้มนุษย์เมียเนี่ย
ใช่
จริง
เอาจริงๆใครจะมาดูรถอะถามเมียก่อนว่าชอบไหมถ้าเมียไม่ชอบอย่ามานะ
<laughs> เดี๋ยวถ้าเมียไม่ชอบคือพักก่อนเออ
เออ ใช่ผมไม่ได้บังคับนะ
<laughs> เออ
<laughs> เออ
เนี่ยแหละวันนี้ก็เลยจะมา
ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปขอบคุณจากใจจริงเลยนะฮะผม
แล้วก็แสดงถึงความห่วงใย FC อย่าลืมไปดูรถทุกครั้ง
ใช่ ใช่ครับผม
พกเงินไม่พอต้องพกสติไปเยอะ
อย่าเอาความอยากได้เป็นตัวในการตัดสินใจนะฮะคุณต้องดูสภาพรถด้วยว่า
ๆอ่า อ่า
สิ่งที่คุณได้กับราคาที่คุณเสียไปมันคุ้มค่ากันหรือเปล่า
อ่า
นะครับ ผมน่ะซื้อรถแพงผมไม่เสียดายแต่ผมต้องได้รถดีกลับบ้านกลับมาไม่ต้องมานั่งปวดหัว
อ่า ใช่ อีสโลแกนสโลแกนใช่ใช่
นะฮะของผมนะ ผมไปซื้อรถแต่ละคันมาเนี่ยเอาง่ายผมซื้อรถโอ้มิร่าผมซื้อแพงมานานแล้วนะใครบอกว่าผมได้ L200 มาแพงทุกวันนี้ถามหน่อยว่า L200 ราคานี้ไปหาซื้อได้ไหมสภาพของครบๆอย่างเงี้ยเอาผมบอกได้เลยไม่ได้นะฮะ
อืม ใช่ใช่
ถึงได้คุณมาทำใหม่ก็ไม่เหมือนคันของผม
เออแต่สมัยนั้นงงมากคือเมื่อซื้อเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วป่ะ7 ปีที่แล้ว
7 ปีแล้ว
คนบอกว่าซื้อมาได้ยังไง
ใช่แพงมาก
แพงมาก ความชอบหนึ่งความชอบความถูกชะตาแล้วอีกอย่าง
แล้วเราก็ไปซื้อรถที่แพงแล้วมันจบแล้วมันเป็นของแรด้วยที่ผมยังภูมิใจอยู่จนทุกวันเนี้ย
อืม
<laughs> ใครมาถามซื้อทุกวันนี้ไม่ขายนะ
<laughs> ใช่ไม่ต้องถาม
เออ
รถทุกคันถามว่าเราแบ่งให้ใช้ได้
ครับผม
ในบางคันแต่ส่วนบางคันที่มันมี story ฝังลึกอยู่กับเราเราขออนุญาตเก็บบ้างแหละ
เราก็ต้อง เอาไว้โม้เขาบ้าง
เออ
พูดง่ายๆต้องมีของไว้โม้บ้างเจ้าของช่องแล้วไม่มีของแร่ๆไว้โม้กับเขาเนี่ยไม่ได้นะฮะ
ใช่เจ้าของ <laughs> แล้วฝากกิจกรรมถ้าหมดโควิด
กิจกรรมนะครับถ้าหมดโควิดผมจะทำการ meeting เล็กๆแล้วกันนะฮะเอาแบบพี่น้องนะผมจะไปพาทุกคนไปแคมป์หรือไปเดินทางสักวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวผมหาที่สถานที่ตั้งก่อนนะครับผม
แต่เราจะไม่เปิดรับบริจาคเราจะไม่อะไรก็คือต่างคนต่างไป
คือ ต่างคนต่างไปแต่ผมจะหาสถานที่ที่ไว้ให้รอแล้วกัน
แต่ไปในทีมเดียวกัน
ใครอยากเอาอะไรไปกินเอาไปได้นะฮะไม่มีการบริจาคใดๆทั้งสิ้นไม่มีการ
ใช่ในเรื่องที่พัก ใช่ใช่
เรื่องที่พัก
ในเรื่องที่พักก็จัดการกันเองเลย
ใช่ใครอยากกางเต็นท์ใครอยากเช่าโรงแรมก็แล้วแต่คุณทรัพย์ของคุณเลย
ก็คือไปทีมเดียวกันที่พักเดียวกันจอดแวะพักจุดเดียวกันแต่ในเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเงินเรื่องทองนี่เราต้อง
นะฮะ ครับ
save นะ
ใช่
เราจะไม่ยุ่งเลย
เกมพ่อบริจาคมาเยอะแล้ว
<laughs> ตัวใครตัวมันเอาง่ายๆ
<laughs> แล้วก็อย่าลืมนะฮะใครที่อยากจะสนับสนุนทางช่องเรา อย่าเรียกว่าสนับสนุนเลยใครอยากได้สติกเกอร์เรา
อืม
<laughs> นะมิร่าพาตะลุยเนี่ยคือตัวเนี้ย นะฮะก็สามารถ
ใกล้หมดแล้วนะ
ใกล้หมดแล้วก็สามารถทักไลน์มาหาเราได้ที่เบอร์นี้นะฮะ
อ่า
นี่เลย
มีค่าจัดส่ง
มีค่าจัดส่ง50 บาทนะ
เนี่ย
ค่าจัดส่ง 50 บาท
สติกเกอร์ฟรีมีค่าจัดส่ง
สติกเกอร์นะฟรีนะครับผมก็ขอแค่ค่าจัดส่ง50
อ่า
บาท นะครับมีแค่นี้เองนะใกล้หมดแล้วนะของมีจำนวนจำกัดนะเป็นรุ่นแรกของมิร่าพาตะลุยนะฮะ
อ่า อ่า
ใครอยากได้ number ก็ไปเขียนติดกันเอาเอง
เมื่อเช้าล่าสุดมีคนติด number มาแล้วเออถูกใจถูกใจโอเค
ใช่เมื่อเช้ามีคนติด number มาแล้ว โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ทุกคนนะฮะพี่ๆน้องๆทุกคนนะที่ติดตามเราให้กำลังใจเรามาโดยตลอดนะฮะทางเราก็ขอขอบคุณ มากเลยนะฮะมิร่าพาตะลุยก็เดี๋ยวจะหารถดีๆมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกหาเลือกชมกันนะครับใครอยากได้รถดีไปใช้ก็เนี่ยฮะเอาเป็นว่าหาที่อื่นไม่ได้ค่อยทักมาหาเรา
อ่าโอเค
นะครับผม สำหรับคลิปนี้มิร่าพาตะลุยก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ